สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณพยาบาลจะมาให้ความรู้เรื่องอาการคันในผู้ป่วยแผลไหม้นะคะ ก็ความรู้นี้นะคะได้มาจากวารสารแผลไหม้และสมานแผลแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นบทความที่ อาจารย์กุสุมาชินอรุณชัยนะคะ แล้วก็ศาสตราจารย์นายแพทย์พรพรหมเมืองแมนนะคะ เขียนไว้ ในวารสารนะคะ เป็นบทความฟื้นฟูวิชาการนะ เรื่องอาการคันในผู้ป่วยแผลไหม้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าเออทำไมต้องคันแผลด้วยนะคะ วันนี้คุณพยาบาลจะมาอ่านให้ฟังนะคะ ก็อาจารย์ได้เขียนไว้ว่าอาการคันในผู้ป่วยแผลไหม้นั้นเป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะ และมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอาการปวดเลย เพราะว่าเวลาเราคันเนี่ยมันก็ไม่สุขสบายเนาะ แล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ อาการคันเนี่ยนำไปสู่ภาวะการเกิดแผลซ้ำจากการแกะหรือการเกาได้นะคะ ซึ่งผู้ป่วยที่มีปัญหาบาดแผลทุกคนเนี่ยจะประสบปัญหาจากอาการคันได้แทบทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยมีอาการมีแผลที่เป็นแผลถลอก เวลาแผลจะหายแล้วก็ตกสะเก็ดเนี่ย เราก็จะพบเลยว่าเราจะคันบนแผลใช่ไหมคะ ถ้าเราเกาแผลก็จะเปิดแล้วก็อาจเกิดการติดเชื้อได้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ไอ้พยาธิสรีรวิทยาของอาการคันเนี่ย เอ่อเกิดได้จากกี่สาเหตุนะคะ พยาธิสรีรวิทยาก็คือสาเหตุที่มันทำให้เกิดโรคอะค่ะนะคะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ ก็เกิดจากสาเหตุจากพยาธิสภาพที่ชั้นผิวหนังเองนะคะ ในที่นี้ก็คือเกิดจากการที่มันมีการอักเสบ ภาวะที่มีผิวแห้งเป็นต้นนะคะ ต่อไปสาเหตุที่สองนะคะ เกิดจาก สาเหตุจากพยาธิสภาพจากเส้นประสาทนะคะ เช่นแผล ความลึกระดับสองแบบลึกลงไปเนี่ยที่มีการทำลายของเส้นประสาท การรับรู้ความรู้สึกของผิวหนังนะคะ ก็คือ ตัวเส้นประสาทเกิดการอักเสบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สาเหตุที่สามคือ สาเหตุจากพยาธิสภาพจากระบบประสาทส่วนกลาง เชื่อว่าเมื่อเกิดการบาดเจ็บกระตุ้นจากนิวโรพาติกแบบเรื้อรังนะคะ ทำให้สมองส่วนกลางส่งสัญญาณผิดปกติออกมาเป็นอาการคันได้นะคะ อันนี้ก็ล้ำลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะคะ สาเหตุที่สี่เกิดจาก สาเหตุจากพยาธิสภาพจากภาวะทางจิตนะคะ ก็คือในภาวะที่ร่างกายเกิดความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ สมองอาจเปลี่ยนหรือรับรู้ความเครียดเหล่านั้นแล้วแปลงกลับมาเป็นกระแสประสาทที่แสดงออกเป็นอาการคันได้นะคะ หลายคนก็อาจเคยเป็นเนาะเวลาที่เราเครียดหรือว่าวิตกกังวลเนี่ย เราก็จะแบบปวดท้อง คันเกาหรือว่าเป็นหายใจเหนื่อยหอบ ซึ่งมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากตัวอาการในในร่างกายเรา แต่ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันมาเกิดจากเอ่อความวิตกกังวลนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการรักษาบ้าง เป็นแล้วมันก็รักษาได้ ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วก็ต้องอดทนอยู่แบบนั้นนะคะ ทางเลือกในการรักษานะคะ ก็ ในเมื่อมันมีพยาธิสภาพเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็การเลือกใช้วิธีเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้วิธีการรักษานะคะที่รวมๆกันนะคะ เช่นสมมุติว่าเรา เราคันนะคะ เออ เราคันเราก็เกาใช่ไหมคะ เราต้องไม่เกา วิธีการที่จะทำให้เราไม่ต้องเกาแล้วเราก็หายคันด้วยนะคะ เราอาจจะใช้วิธีกดลงไป เช่นเราคันที่แขนใช่ไหมคะ คันที่แขนเราก็กด กดลงไป กดแล้วปล่อย นะคะ กดแล้วปล่อยแต่ไม่ใช่กดจนช้ำนะคะ กดแค่ทำกดแค่พอรู้สึกนะคะ อันนี้คุณพยาบาลเคยใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการคันหลายคนก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกาแบบนี้ หนัง ซึ่งเป็นผิวหนังงอกใหม่เนี่ย มันจะถลอกเป็นแผลเปิดและเกิดเป็นแผลซ้ำและเกิดการติดเชื้อบนผิวหนังได้ เพราะว่าผิวหนังที่งอกใหม่เนี่ยเขายังมีความอ่อนอยู่ ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของตัวเชื้อโรคเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยพบว่าผู้ป่วยจะเริ่มหายจากอาการคันก็ต่อเมื่อภาวะแผลที่เกิดตาม ตามคือตัวตัวแผลเป็นน่ะมันแข็งแรงแล้วนั่นเอง พอแผลหายแผลจากไฟไหม้หายแล้วมันจะทิ้งร่องรอย ร่องรอยบนผิวหนังเรา ซึ่งเอ่อร่องรอยนั้นน่ะเราเรียกว่ารอยแผลเป็นนะคะอืม อ่ะวิธีการรักษาที่ไม่ใช้ยาเราก็เอ่อดูทีวีไปใช้วิธีการอย่างที่คุณพยาบาลบอกก็คือว่าเอ่อ ลูบ ลูบเบาๆแบบนี้แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็เขียนไว้นะคะ ก็ต่อไปก็คือการใช้ครีมหรือยาขี้ผึ้งทาเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็การปรับอุณหภูมิของผิวหนังที่เกิดอาการคันนะคะ ก็คือว่าเออเวลาเราอยู่ใน ที่ที่มีอากาศร้อนเนี่ย มันจะทำให้คันมากขึ้นเนาะ แล้วก็เราต้องอาจจะต้องผ่อนคลายความวิตกกังวลสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปวิธีการรักษาด้วยยานะคะ เมื่อกี้นี้เป็นการรักษาโดยไม่ใช้ยานะ ต่อไปเป็นการรักษาด้วยยาก็ใช้ยากลุ่มยาแก้แพ้ ยากลุ่มต้านฮิสตามีนนะคะ เป็นแอนตี้ฮิสตามีนนะคะ ก็บางคนเนี่ยจะได้รับยาชนิดนี้ตั้งแต่อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ได้กลับบ้านไปด้วยนะคะ เช่นยาที่ชื่อว่าอาตาแลกนะคะ แล้วก็ตัวไฮดรอกไซซีนนะคะ พวกนี้ก็รับประทานได้ เพราะว่ามันจะช่วยลดการหลั่งฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารกระตุ้นอาการคันได้นะคะ ยากลุ่มกาบาเพนติน ตัวเม็ดแคปซูลสีขาวที่เป็นร้อยมิลลิกรัม แล้วก็เม็ดสามร้อยมิลลิกรัมที่เป็นเม็ดสีเหลือง ก็ช่วยลดอาการคันได้นะคะ ยากลุ่ม Tricyclic Antidepressant อันนี้ก็เป็นพวกกลุ่ม amitriptyline ซึ่งบางคนก็ได้รับประทานแล้วเหมือนกันตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนาะ มันจะช่วยรักษาตัว neuropathic pain ก็คือตัวอาการคันที่เกิดจากเส้นประสาทนะคะ แล้วก็ ยากลุ่มที่เป็น ondansetron ก็คือยากลุ่มแก้ แก้อาการคลื่นไส้อาเจียนก็ช่วยลดอาการคันได้ อันนี้เขาอาศัย side effect จากตัวยานะคะ ก็ไปช่วยลดอาการคันได้เนาะ แล้วก็มีกลุ่มยาอีก เอ่อ เช่น การใช้เลเซอร์นะคะ ต่อไปเนาะ แล้วก็การฉีดสเตียรอยด์ ซึ่งการฉีดสเตียรอยด์เนี่ยจะช่วยลดรอยแผลนูน แล้วก็ลดอาการคันที่เกิดบน รอยแผลเป็นได้นะคะ แต่ว่าการฉีดสเตียรอยด์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นตอนที่คนไข้มาตรวจตามนัดแล้วนะคะ อตอนระยะเป็นรักษาผู้ป่วยในนี่ก็ยังไม่ได้ฉีดเนาะ เพราะว่าตัว แผลเป็นยังไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็การรักษาโดยใช้ pressure garment นะคะ ใช้ผ้ายืดรัดนะคะ ก็นอกจากช่วยป้องกันการเกิดแผลนูนแล้วยังช่วยลดอาการคันได้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไป สรุปก็คือว่าอาการคันในผู้ป่วยแผลไหม้เนี่ยต้องใช้วิธีการรักษาหลายวิธีร่วมกันนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการที่เจ็บน้อยที่สุดก็คือรับประทานยาเนาะอืม เอ่อนอกจากนี้เนี่ยการตรวจการมาเขาเรียกว่ามาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หมอเนี่ยช่วยประเมินว่าอาการคันของเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเพื่อให้เราได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนเรื่องของแผลติดเชื้อนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนที่คนไข้นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเกิดอาการคันเนี่ย คุณพยาบาลจะมาประเมินอาการคันนะคะ สามารถบอกคุณพยาบาลได้ ซึ่งการเวทการให้น้ำหนักคะแนนอาการคันเนี่ยก็เป็น สิบ คะแนนเหมือนอาการปวดนะคะ ก็คือคันไม่คันเลยก็เป็นศูนย์นะคะ คันนิดหน่อยนะคะ ก็คือนอนหลับได้ ก็เป็นหนึ่งนะคะ คันที่จะรู้สึกแบบมันยุบยิบตามร่างกายก็เป็นสองนะคะ คันที่จะรู้สึกว่าแบบโอ้มันไม่สุขสบายแล้วนะคะ ก็สามคะแนนก็สามารถที่จะ เอ่อคุณพยาบาลก็จะรายงานหมอนะคะ และหมอก็จะมีคำมาประเมินว่าสาเหตุการคันเกิดจากอะไร แล้วก็มาสั่งคำคำสั่งการรักษาให้เนาะ หลังจากที่รับประทานยาแก้คันแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณพยาบาลก็จะมาประเมินอาการคันซ้ำอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาประเมินว่าเอ่อ คันลดน้อยลงไหมนะคะ เราอาจจะไม่ได้แค่รับประทานยาแก้คันนะคะ เราอาจจะต้องทั้งเอ่อทาครีม ทายาเพิ่มนะคะ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นต่อผิวหนังนะคะ ในส่วนของคนไข้ที่กลับบ้านไปแล้ว แล้วมีอาการคันมากคันมากขึ้นนะคะ วันที่มาตรวจตามนัดกับคุณหมอที่คลินิกแผลไหม้นะคะ สามารถบอกคุณหมอได้เลยว่าตอนนี้เรามีระดับการคันเนี่ยกี่คะแนนแล้วนะคะ คันจนนอนไม่หลับ คันจนคันจน กลางคืน เอ่อต้องลุกขึ้นมาเกาอย่างนี้นะคะ บรรยายให้คุณหมอฟังได้แล้วคุณหมอจะได้เพิ่มยาให้ทั้งในส่วนของยากินแล้วก็ยาทานะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องอาการคันของผู้ป่วยแผลไหม้เนาะหวังว่าทุกคนคงจะมีอาการคันแต่ว่า เอ่อไม่เกิดรอยแผลที่เกิดจากอาการการเกานะคะ ก็คุณพยาบาลเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ